มามามาเดินเล่นกันเรามามาเดินเล่นกันจับมือกันจับมือกัน สนุกด้วยกันนะเป็นร้อยครั้งถนนใดที่ฉันเคยเดินทางแห่งใดที่ฉันไม่เคยไปโซฟาเอ่ยทะเลเอ่ยทุกอย่างล้วนแต่เรื่องของฉันโอกิโดกิจับมือกันโอกิโดกิมีความสุข มาดูกันว่าพวกเราจะตามหาอะไรได้บ้าง บิงโกบิงโกเท้าของเรา บิงโกบิงโกส่องสว่าง สุขด้วยกันเราเราจะมีความสุขไปด้วยกับเรา
เฮ้
ใครที่น้องอยู่โดนรังแกมาด้วยกันมากับพวกเราไปด้วยกันทุกๆคนมีความสุขด้วยกันทุกคน โอกิโดกิจับมือกันโอกิโดกิมีความสุขเปิดปล่อยความน่าเริงของเราให้มันในออกมาด้วยกันบิงโกบิงโกเท้าของเรา บิงโกบิงโกส่องสว่าง รู้สึกและสัมผัสจังหวะในหัวใจของตัวเธอ
เฮ้
ไม่ต้องไปกลัวอะไร อย่าไปกลัวสิ่งใดๆมีความสุขกับพ้องเพื่อน สุขด้วยกันกับเพื่อนทุกคน อุปดาปาอุปดาปาคุณเรโยนุมานี่